ไปนอน ไปนอนได้แล้วมั้ง วันนี้ติดเครื่องตั้งแต่ชั้นล่างเลยเหรอ ฮะ ไม่อยากนอน ไม่อยากขึ้นนอน ติดเครื่องตั้งแต่อยู่ข้างล่างเลย หยุดร้องแหละ เมื่อกี้ร้อง ร้องไม่อยากจะขึ้นนอน ไปขึ้นบ้านนอนกัน ขึ้นนอนเถอะ ขึ้นบ้านกัน ขึ้นบ้านไหม ขึ้นได้แล้ว ขึ้นทีไรตินก็นอนทุกที ถ้าไม่ขึ้นตินก็นอนอยู่ข้างล่างอยู่ดีอะ ขึ้นนอนเถอะ เช็ดตัวเรียบร้อยแล้ว นอนข้างล่างสกปรก ดูดู ขึ้นนอนไป ขึ้นนอน นอน ไป นั่งเล่นอยู่บนห้องนี่แหละ เดี๋ยวอีกแป๊บนึงตินก็นอน นะ นอนจ้ะ เดี๋ยวเจ๊ไปอาบน้ำแล้วเจ๊ขึ้นมา